Merry Christmas and a Happy New Year สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็ขอสุขสันต์วันปีใหม่ไปด้วยเลยละกันนะคะทุกคน เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ก็เจอกันใหม่ในปี 2026 นะคะ แคทก็คือนั่งเล่นมือถืออยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน คุณพ่อสามีหรือโอโต้ซังก็คือถือปลาเค็มนะคะ เดินเข้ามาในบ้านค่ะ แล้วก็มาเรียกแคทนะคะ ให้ไปถ่ายคลิปวิดีโอในการผ่าปลาเค็ม หรือปลาแซลมอนเค็มค่ะทุกคน มาดูกันเลยค่ะ โดยที่ญี่ปุ่นจะแยกปลาแซลมอนออกเป็น2แบบค่ะ ถ้าเป็นแซลมอนที่นำเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นแบบ แซลมอนจริงๆอะค่ะทุกคน ก็คือเป็นแซลมอนนอร์เวย์หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่าจะเรียกว่าแซลมอนนะคะ แต่ถ้าเป็นแซลมอนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่าปลาซาเกะค่ะทุกคน จะไม่เรียกว่าแซลมอน ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้แคทขอเรียกปลาเค็มญี่ปุ่นว่าปลาซาเกะนะคะ หรือเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่า shiosake ค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าซาเกะเค็ม 1 ตัวนะคะ จะแยกชิ้นส่วนออกมาได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเลยก็คือ ก็จะทำการผ่าหัวออกก่อนค่ะทุกคน หลังจากนั้นโอโต้ซังก็จะทำการผ่าปลาออกตามแนวความยาวค่ะ หูย สีด้านในก็คือสีสวยมากเลยค่ะทุกคน แล้วดูเนื้อแล้วคือดูแน่นมากเลยนะคะ ไม่เหมือนกับแซลมอนสดเลยเนาะ ส่วนตัวแคทก็คือชอบทานแซลมอนนะคะ ได้ทั้งสดทั้งปลาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้า texture ของเนื้อนะคะ ก็จะมีความแน่นกว่าแซลมอนสดค่ะ หลังจากผ่าครึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นโอโต้ซังก็จะทำการเลาะก้างที่เป็นชิ้นใหญ่ตรงกลางของปลาออกค่ะทุกคน โดยชิ้นส่วนทุกๆชิ้นส่วนของปลานะคะ จะไม่ทิ้งเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเอามาทำเมนูอาหารได้หมดทุกอย่างเลย ที่เห็นเป็นกระดูกนะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ทำซุปค่ะทุกคน อย่างเช่นทำนาเบะอย่างเงี้ย เอาไปทำเป็นเบสในการต้มซุปคืออร่อยค่ะทุกคน ทำให้น้ำซุปมีความนัว มีความแบบมันขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็สับเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำอาหารค่ะ เวลาที่เราจะใช้นะคะ เราจะได้หยิบออกมาเป็นชิ้นๆค่ะทุกคน นี่เลยคุณแม่สามีก็คือเอาถุงซิปล็อกมาให้โอโต้ซังใส่นะคะ ชิ้นส่วนแรกไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาน่าจะเรียกว่าแก้มปลาไหมคะทุกคนตรงส่วนนี้อ่ะ โอโต้ซังก็คือเลาะออกมาเหมือนกับที่ขายในซูเปอร์เลยอ่ะทุกคนแบบนี้เลยอ่ะ คือคุณแม่สามีจะชอบซื้อแบบนี้ค่ะ มาย่างค่ะทุกคนก็คืออร่อยค่ะ มันจะมีความมันๆกว่าตัวเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาน้อยก็จริงนะทุกคน แต่มันอร่อย เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าช่วงแบบมันเป็นช่วงที่แบบว่ามีมันแทรกอยู่เยอะอะค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ผ่าครึ่งหัวปลาค่ะทุกคน ใช้เป็นเบสในการทำซุปได้เหมือนกันค่ะ หางปลาก็คือเก็บเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนอื่น ถัดมาก็จะเป็นส่วนเนื้อแล้วค่ะ ส่วนตัวแคทนี่คือชอบส่วนนี้เหมือนกันนะคะ เวลาทานจะรู้สึกเหมือนทานปลาแดดเดียวอะทุกคน เนื้อมันก็จะมีความแบบแข็งนิดนึงเนาะ แล้วก็มีความเค็มๆมันๆค่ะ ถ้าเอาไปย่างหรือทอดนะคะ ให้ข้างนอกกรอบๆนะคะทุกคน และกินกับข้าวเหนียวคือฟินมากเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่บ้านของคุณสามีนะคะ จะเอาไปย่างมากกว่าค่ะ เพราะว่าโอโต้ซังกับโอกาซังก็คือแบบอายุเยอะแล้วไงทุกคน แล้วเขาก็จะแบบทานอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ เน้นแบบนั้น ดังนั้นก็คือจะไม่ค่อยแบบเป็นเมนูทอดเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นเมนูทอดก็คือจะเป็นปลาที่ไม่มีความเค็มมากกว่าค่ะทุกคน ถ้าเป็นปลาที่มีการหมักมาแบบนี้ส่วนใหญ่โอกาซังก็จะเอาไปย่างค่ะ หรือไม่ก็คือเอาไปต้มมากกว่าค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ เพื่อสะดวกในการเอาออกมาทำอาหารนะคะ เพราะว่าถ้าเราหั่นแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆไว้ แล้วเวลาเราทำอาหารน่ะ เราก็ต้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กอีกแบบนั้น มันก็จะแบบทำให้ต้องรอให้เนื้อมันแบบว่าละลายน้ำแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนนะทุกคน แต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นพอดีสำหรับแบบ1เสิร์ฟอย่างเงี้ย มันสะดวกจริงๆค่ะ เนื้อปลาเห็นแบบนี้นะทุกคน แต่เนื้อเยอะมาก เดี๋ยวมานับชิ้นกันค่ะว่าสรุปแล้วจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะทุกคน ในช่วงฤดูหนาวในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าบ้านใครนะคะ แบบอยู่ติดภูเขา แล้วยิ่งช่วงหิมะตกหนักอะ ขาดปลาซาเกะเค็มนี่ไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าถ้ามีไว้ติดบ้านมันก็คือสะดวกสบายมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าวันไหนหิมะตกหนักแล้วไม่สะดวกในการไปซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็ยังมีอาหารอยู่ในบ้านค่ะทุกคน ถาดนี้ก็คือเป็นซีกแรกนะคะทุกคน ได้เนื้อก็คือหลายชิ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนท้ายนะคะว่าสรุปแล้วแยกออกมาได้ทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซีกที่2ค่ะทุกคน ในครอบครัวสามีของแคทก็จะมีคนอยู่ในบ้านทั้งหมด5คนนะคะ รวมแคทด้วยนะทุกคน ซึ่งถามว่าแซลมอน1ตัวเนี่ยแบบเพียงพอไหม ถ้าถามจริงๆก็อาจจะไม่เพียงพอ ถ้าแบบหิมะตกหนักๆมากๆติดต่อกันแบบหลายวันนะทุกคน
แต่มันก็มีเนื้อสัตว์อย่างอื่นไง แล้วที่สำคัญก็คือบ้านที่แคทอยู่อะค่ะ ไม่ได้อยู่ติดภูเขาอยู่ในเมืองเนาะมันก็สะดวกกว่าบ้านที่เขาอยู่ติดภูเขาค่ะ ซึ่งแคทเคยเห็นนะแบบบ้านที่เขาแบบอยู่ใกล้ภูเขาอย่างเงี้ยเขาตุนแบบปลาเค็มญี่ปุ่นแบบเนี้ยหรือปลาซาเกะเค็มเนี่ย ประมาณ 3-5 ตัวเลยค่ะทุกคน แคทเคยเห็นเขาห้อยไว้ตรงแบบริมหน้าต่างอะเยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปกติของบ้านที่เขาอยู่แบบใกล้ภูเขานะ เพราะว่าเวลาหิมะตกหนักอะ บ้านที่อยู่ใกล้ภูเขามันจะตกแบบหนักมาก แล้วมันก็จะแบบสูงมากเลยค่ะจำนวนหิมะนะ ถ้าเทียบกับแบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบ้านแคทก็คือมีซูเปอร์ใกล้บ้านไงทุกคนเดินไปไม่ถึง10นาทีก็แบบถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงถนนก็จะมีระบบแบบฉีดน้ำทำให้แบบช่วยในการละลายหิมะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบว่าไม่ต้องตุนอาหารไว้เยอะขนาดนั้นค่ะทุกคน ถามว่าแบบปลา1ตัวนี้ก็กินได้นานพอสมควรแล้วนะถ้าตุนเยอะกว่านี้ก็น่าจะแบบเยอะเกินไปค่ะทุกคนอาจจะเบื่อได้เนาะ
แคทไปชแวบถามคุณพ่อสามีมาแล้วค่ะทุกคนว่าปลาซาเกะเค็มตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตาดาแดนสรุปก็คือราคา 10,800 เยนค่ะทุกคนราคาสูงมากเลย ทุกคนว่าไหม และหั่นออกมาเป็นชิ้นรวมหัวและส่วนของก้างนะคะ ได้ทั้งหมด 54 ชิ้นค่ะ ทุกคนว่าคุ้มค่าไหมคะ?